อย่าดูถูกตัวเองว่าไม่เก่ง แต่จงให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวัน เพราะคนที่คุณควรให้กำลังใจมากที่สุด ก็คือตัวคุณเอง ไม่ว่าปัญหาจะหนักแค่ไหน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ความอดทน คือส่วนผสมของความสำเร็จ และความล้มเหลว ก็คือส่วนผสมของความสำเร็จเช่นกัน จงอย่ากลัวการเดินคนเดียว เรามาคนเดียวเราก็ไปคนเดียว อย่าไปคาดหวังว่าจะมีใครอยู่กับเราไปตลอดชีวิต มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น ให้เรามองสิ่งใหม่ๆ ลองเดินคนเดียวดู บางเรื่องบางคนเข้ามา เพื่อสอนให้เรายอมรับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เพราะชีวิตเราต้องเดินไปข้างหน้า และบางครั้ง เราก็จำเป็นที่จะต้องเดินคนเดียว ยิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งหลงใหลในความเรียบง่าย ไม่ต้องสูงส่ง หรือยิ่งใหญ่กว่าคนอื่น ไม่ต้องหวือหวา แต่มั่นคง ไม่ต้องดีที่สุด แต่พอดีกับเรา แค่นี้ก็ดีมากแล้วกับการใช้ชีวิต